Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man go low to the floor with my Glock out. Don't you go holding the phone when I rock out. Talk about all them other hoes that I locked out. I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man go.
มุมเกมช็อปบริการเติมเกมมากมาย Free Fire อาร์ โอ วี Valorant และบัตรเติมเกมทุกชนิด บริการขายไอเทมโค้ด Free Fire ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
เอาล่ะครับผมขอ Good morning everyone กันด้วยนะผมก็มีช่อง SQ เก้าแปดเก้าแปด และในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการสอนทำเก้าอี้เกมมิ่งแบบคนจนนะครับผมอ่าหลังจากที่เราสอนตัดต่อมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วในคลิปนี้เราก็จะมาสอน diy กันแล้วกันเนาะโอเคก็เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยว่าจะมีวิธีทำยังไงไป นี่นะผมอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่ผมจะเอามาทำในคลิปนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยสีเขียวจะเป็นเก้าอี้ที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ แต่ว่ามันหักเนาะนี่เห็นไหมตรงนี้มันหักนะครับผมก็เลยจะมาทำใส่ตัวสีขาวก็แล้วกันเนาะคือวิธีจะทำก็ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าต้องมีฝีมือนิดนึงนี่อุปกรณ์ก็ง่ายๆเลยเนาะนี่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมก็คือเราจะมีไม้นะผม อันนี้ผมจะใช้ทางด้านไม้ไผ่แล้วกล้องมันเป็นไรซูมเข้าซูมออกนี่ จากนั้นก็จะเป็นทางด้านไม้แขวนเสื้อนะครับผมสองอันแล้วก็จะมีทางด้านอะไรนะซิปล็อกหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม ก็คือทำแค่นี้เลย จากนั้นก็คือวิธีทำให้มันนั่งสบายก็เราจะใช้ทางด้านหมอนนะครับผมหมอนเอามาลองแล้วก็หมอนอีกตัวหนึ่งก็ไว้รองตรงหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะตอนนี้กล้องรู้สึกว่าเนี่ยมันจะซูมเข้าซูมออกมันโฟกัสไม่ได้สักทีนะผมต้องขออภัยด้วยนะถ้าเป็นกล้องมันเป็นอะไรโอเคเอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดอุปกรณ์จากเก้าอี้สีเขียวมาใส่ในตัวสีขาวเลย แล้วเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะผมว่าจะทำยังไงเนาะโอเคไป โอเคครับผมก็เรามาดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ก็จะมีอยู่ประมาณสามอย่างเนาะนี่ครับผมจะมีทางด้านซิปล็อกเห็นไหมแล้วก็จากนั้นก็คือจะเป็นทางด้านไม้แขวนเสื้อนะครับผม นี่ ก็เราจะใช้อยู่กันทั้งหมดสองอัน จากนั้นก็จะเป็นทางด้านไม้นะครับผมไม้เราก็ใช้สองอันเหมือนกันนะอันนี้ผมจะใช้ทางด้านไม้ไผ่แล้วนี่ครับผม เป็นไม้ไผ่ขนาดเล็กนะครับอืมก็คือเราเอาไม้อะไรก็ได้นะครับผมคือเอาไม้ที่มันแบบว่ารองรับน้ำหนักเราได้อะคือถ้าเราพิงแล้วไม้มันจะไม่หักแค่นั้นแหละครับผมเออสำหรับคนที่ไม่รู้ขนาดสักเท่าไหร่นี่ผมจะวัดให้เนาะว่า ขนาดไม้มันยาวเท่าไหร่ นี่ครับผม อันนี้ก็จะยาวอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเซนนะครับผม นี่ห้าสิบห้าเซนเนาะ แล้วก็ที่ผมจะทำไว้นะ มันก็จะมีแบบว่า นี่ผมจะบากไว้ตรงนี้ด้วยเนาะ ตรงหัวมันนะผม เวลาแบบว่า นี่เห็นไหมในกล้อง <laughs> ผมเอาเลยผมเอาเลยโทษทีนะผม นี่ผมจะบากไว้ตรงนี้นะครับผม ก็คือเวลาเรารัดเนี่ย เราจะต้องเอามารัดกับไม้แขวนเสื้อนะผมนี่ เราต้องเอาซิปล็อกรัด ตรงนี้กับไม้แขวนเสื้อให้มันติดกันแบบนี้นะผม เพื่อที่จะไม่ให้ซิปล็อกมันเลื่อนลงมาไง เราต้องบากตรงหัวไว้นะครับผม นี่ทั้งหมดสองอันเนาะ บากหัวไว้ทั้งหมดสองอันเลย อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับผม แล้วก็ส่วนด้านล่างนะนี่ผมก็จะบากไว้เช่นกันนะผม มีอยู่สองร้อยเนาะก็คือประมาณนี้ คือเราจะเอาซิปล็อกรัดกับเก้าอี้นะครับผม อ่ะ รัดกับเก้าอี้เนาะเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราต้องเอาไม้แขวนเสื้อสองอันนะผมนี่มาประกบกันแบบนี้นะผม เอาหัวมันชนเข้าหากันเออคือผมอธิบายไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะผมนี่ ก็คือประมาณนี้เลยนะผมเอาหัวมันชนกันเข้ามาประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็นี่เอาตรงนี้เกี่ยวเข้ามาแบบนี้เลย แล้วก็อีกอันนึงก็เกี่ยวมาเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จากนั้นเราจะทำการเอาซิปล็อกหน่อมาสองอัน เราจะทำการรัดตรงนี้เนาะให้มันครึ่งครึ่งกลางๆกันด้วย เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ผมเราจะเอาซิปล็อกรัดกันแบบนี้นะครับ โอเค มาเริ่มอันแรกกันเลย ประมาณนี้ อันที่สอง นี่ครับผมก็จะได้ออกมาประมาณนี้เนาะเราก็จัดทรงให้มันสวยๆนิดนึง นี่ครับประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้เราก็แบบว่างอเข้ามาแบบนี้เลยก็ได้เนาะมาให้มันล็อกแน่นๆเนาะนี่ ปึ๊บ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไม้แขวนเสื้อของเราก็คือทำแค่นี้เองเลยนะผมที่เหลือก็เราต้องไปทำการติดตั้งไม้อันนี้กับเก้าอี้แล้วนะครับโอเคมาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยนะผมขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องแบบว่าเนี่ยเราต้องหารอยที่เราบากไว้เนาะก็คือเป็นหัวของมัน นี่ครับผมทั้งสองไม้เลยแล้วก็เอามาวางไว้แบบนี้นะครับผมจากนั้นก็เราจะทำการเอาไม้แขวนเสื้อที่เราเอาติดกันเนาะนี่มาทำแบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปเราก็จะใช้ทางด้านซิปล็อกล็อกเลยนะผมนี่ล็อกตรงนี้เลยนะล็อกทั้งสองฝั่งเลยนะผมแต่ข้างล่างอย่าเพิ่งล็อกนะผมเพราะว่าเราต้องไปวัดกับเก้าอี้อีกเนาะ นี่ครับผมก็จะล็อกประมาณนี้เลยเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งล็อกแน่นมากนะผมเพราะว่าเราต้องขยับอีกเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปทาบกับเก้าอี้เลยเนาะเพราะว่าเราต้องเจาะรูเพื่อที่จะยึดกับตัวนี้กับเก้าอี้โอเคไป นี่ครับผมต่อไปเราก็เอามาทาบประมาณนี้เลย เราก็แบบว่าดูคร่าวๆนะท่านผู้ชมว่าอยากจะให้สูงเท่าไหร่ถ้าอยากให้สูงก็ขึ้นมาอีกเนาะหรือว่าประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชมของผมอ่ะนี่ครับ แล้วก็จับไว้เนาะแป๊บนึง มันจับยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็ให้เราทำการหาปากกาอะไรก็ได้เนาะมาจุดรูไว้เลย นะครับ ก็เราจะจุดไปเลยเนาะ โอเคผมก็จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำการเจาะตามที่เราจุดไว้เลยรองเท้าผมทุกทีผมไม่มี <laughs> โอเค เรามาเริ่มเจาะกันเลยนะผมการเจาะเราจะใช้อะไรก็ได้นะผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านสว่านหรือว่าจะเอาตะปูก็ได้ผมเอาตะปูไปลนไฟนะผมแล้วก็เอามาเจาะเนาะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกถ้าเจออะไรที่ร้อนๆก็มันละลายนะครับผม ก็นั่นแหละครับ ไฟถ้าจะเอาตะปูลนไฟก็จะง่ายหน่อยนะผมเพราะบ้านบางคนไม่มีสว่านนะครับผมก็คือเอาตะปูไปลนกับเทียนนะครับผม ลนนานๆหน่อยแล้วก็เอามาเจาะแค่นี้แหละครับผมง่ายๆเนาะโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมขอเจาะแป๊บนึงนะเจาะตามที่เรามาร์กไปเลย นี่ครับผมขนาดสว่านเนาะสว่านคือหัวมันไม่แหลมพอก็คือจะเจาะยากนิดนึงเราต้องเลือกใช้สว่านที่ถูกด้วยนะแนะนำก็คือนั่นแหละครับผมใช้ตะปูลนไฟเอาเนาะ โอเคครับผมเรียบร้อยเนาะก็ต่อไปเราก็จะมาทำการติดกันเลย ลองขอติดก่อนนะท่านผู้ชมมันก็จะติดยากนิดนึงนะครับผมนี่ครับติด มาแบบนี้เลยนะ ทำคนเดียวมันก็จะยากๆหน่อยนะครับผม เฟิร์บก็เมื่อกี้ก็คือไม่ได้เห็นข้างบนใช่ไหมมุมกล้องไม่ถึงนะครับ ก็โอเคพอเราติดก็จะประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมต่อไปเราก็จะมาทำการล็อก ทุกจุดให้แน่นกันเลย ก็คือแนะนำแต่ละจุดให้แบบว่าสองเส้นเลยนะคือจะได้แข็งแรงเนาะท่านผู้ชมแนะนำให้แบบใส่สองเส้นไปเลย กันนะผมกันมันขาดอะไรพวกเนี้ยคือถ้าซิปล็อกแข็งๆก็เส้นเดียวก็น่าจะโอเคอยู่นะแต่ว่าของผมมันแบบว่าเส้นเล็กเกินอ่ะ แล้วก็ข้างล่างด้วยนะผมเนี่ยครับข้างล่างก็ มัดไปเลย ปึ๊บประมาณนี้เลย อีกข้างหนึ่งนะครับผมนี่ครับก็ประมาณนี้จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับ เก้าอี้เกมมิ่งของเราเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็คือเราต้องเอาหมอนมาติดตรงนี้แล้วก็เอามาติดตรงนี้หน่อมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะไม่มีอะไรมากนะผมทำแค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วเอาเป็นว่าไปดูตอนที่เราจะติดหมอนนั่นเลยไปโอเคนะผมก็หลังจากที่เราแบบว่าทำการติดไอ้ไม้แขวนเสื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำแบบว่าที่พิงหัวนะครับนี่โดยเราจะใช้ทางด้านหมอนหนึ่งใบนะครับผมจากนั้นก็จะมีทางด้านเอ่อนี่นะครับก็คืออะไรปลอกหมอนเออปลอกหมอนนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านเข็มกลัดนะครับผมอันนี้คือแบบใครจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะแต่ว่าผมจะใช้วิธีนี้นะผม ก็เราใส่หมอนไปในปลอกหมอนเลยเนาะ นี่ครับพอใส่เรียบร้อยเราก็ทำการแบบว่า มันปลอกหมอนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะของผมคือมันนี่ไงมันเลยมาเยอะนะครับเราก็เลยต้องทำการพับแบบนี้แล้วก็ใช้เข็มกลัดติดนะครับผมโอเคผมขอติดแป๊บนึงนะ โอเคเรียบร้อยแล้วหนมนี่ผมติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็คือเราต้องเอามาติดตรงนี้หนมวิธีการติดของผมนะวิธีการติดก็คือนี่ผมจะใช้ทางด้านเป็นแบบว่าเชือกหนมเชือกมาเย็บติดกับมุมเลยนะครับ ทั้งสี่มุมเลยนะครับผมอ่านี่ประมาณนี้ท่านผู้ชมอ่าแบบ ถ้าใครเย็บได้ก็เย็บไปเถอะแต่ถ้าใครเย็บไม่ได้ก็จะใช้วิธีการนี่จุกแบบนี้แล้วก็เชือกมัดเป็นมุมก็ได้หนมก็คือที่เราต้องใช้เชือกเพราะว่าเราต้องนี่ไงเราต้องเอามามัดกับมุมไงครับผมนี่ครับ มุมแต่ละมุมเนาะ นี่เราต้องมัดประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอมัดแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะมามัดเลยนะครับ เอ่อนี่ครับผมผมจะมัดกับไม้เลยนะครับมัดกับไม้ข้างบนเลย แล้วก็ข้างล่างก็มัดติดกับไม้อันนี้เลยนะส่วนมุมนี้ของผมเชือกมันขาดนะครับเดี๋ยวค่อยมาหาต่อแล้วกัน อ่าก็คือพอเราติดหมอนตรงส่วนหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือเนี่ยเอาหมอนมาอีกใบหนึ่งนะครับก็มาลองข้างล่างเลยนะถามว่าผมเอาเข็มขัดมาทำอะไรนะผมเดี๋ยวเราต้องรัดหมอนตัวนี้กับเก้าอี้เนาะเพราะว่าปัญหาที่ผมชอบเจออะเวลาใส่แบบนี้แล้วมันจะชอบเลื่อนเรื่อยๆเลยเว้ย โอเคนี่ประมาณนี้เลยนะผมใส่ดันเข้าไปเลยเนาะเดี๋ยวเรานั่งสักรอบหนึ่งแล้วกัน โหสบายมากอ่ะท่านผู้ชม นี่ครับก็คือแบบ นอนได้เลยเนี่ยโคตรสบายนุ่มมากนะโอเคพอนั่งเรียบร้อยก็เราเอาเข็มขัดออกมานี่เข็มขัดนักเรียนของผมเลยนะมารัดเลยนะครับผม ตอนนี้แบบ โอเคเรียบร้อย นะครับ ประมาณนี้เลย ก็ขั้นตอนต่อไปนะผมเราก็หานี่เนาะฟูกหรือเปล่าเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่นั่งนะผมที่นั่งมาลองประมาณนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้เราผ้าห่มมาด้วยนะเป็นง ขอจัด ทรงนิดนึงนะผมก็ดันเข้าไป นี่จัดทรงประมาณนี้เลยนะผมมันก็จะเป็นแบบหลายๆสีประมาณเนี้ยคือถ้ามันหลายสีเกินเราไม่ชอบนะผมเราก็เอาผ้าห่มมาปิดนะครับ เราก็จะคลุมมันเลย โอเคก็คือคร่าวๆจะคุมประมาณนี้ก่อนนะผมคือเราจะทำให้มันสวยกว่านี้ก็ได้ครับก็จะเสร็จแล้วนะผมดูดิคือแบบ นั่งสบายเลยนะอันเนี้ย สบายมากอ่ะแล้วก็อีกอย่างเราจะหาอะไรนุ่มๆมาเป็นที่รองแขนก็ได้นะผมเนี่ย ก็คือตอนนี้แบบ <coughs> สบายมากอ่ะคือมันต่างจากเดิมมากเลยนะครับผม เออก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีทำก็คือทำง่ายมาก เออวันเดียวก็เสร็จแล้วนะผมหรือว่าไม่ไม่ถึงวันด้วยนะก็คือถ้าทำเป็นนะครับ ก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแล้วเรา นอนแล้วไหม ขอนอนเลยละกัน ประมาณนี้เลยสำหรับเก้าอี้เกมมิ่งคนจนของเรานะผมนี่ครับให้ดูชัดๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดู นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเอออีกหนึ่งอย่างลืมลืมลืมอีกหนึ่งอย่างครับนี้ครับตรงขาครับเราต้องเอาเชือกมามัดด้วยนะไม่งั้นมันจะเป็นแบบว่าขามันจะแบบอ้าเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวขามันจะหักเอาเนาะเดี๋ยวขึ้นภาพตัวอย่างให้คือผมก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะเวลานั่งเก้าอี้ตัวเนี้ยคือขามันจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับผมเราต้องเอาเชือกมามัดอีกเนาะโอเคเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย อ่ะก็มาดูทางด้านส่วนขาของเก้าอี้นะผมนี่ครับเราจะใช้ทางด้านเชือกนะผมจะเป็นทางด้านเชือกลูกเสือเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสอ่าเชือกลูกเสืออยู่สองเส้นนะครับ ก็คือน่าจะมีกันอยู่ทุกคนแล้วแหละมั้งคนที่เรียนลูกเสือนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะคือหาเชือกแบบไหนก็ได้นะแต่ว่าผมจะใช้ทางด้านเชือกลูกเสือก็แล้วกันเนาะ มาทำการแบ่งครึ่งนะผมคือ <laughs> ต้องสอนไหมเนี่ยสอนก็ได้โอเคเนี่ยแบ่งครึ่งประมาณนี้นะครับผมนี่ครับผมแบ่งครึ่งเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากล้องจะเห็นไหมแบ่งครึ่งแล้วก็เอาตรงเนี่ย ที่มันพับอะครับผมข้อพับของมันมา ไว้ตรงขาหน้าเออ นี่ครับผมไว้ขาหน้าประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม แล้วก็มัดไปหนึ่งทีเท่านี้ครับผมมัดประมาณนี้เห็นไหม หวังว่าน่าจะทำกันได้อยู่เนาะปึ๊บประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็ เราไปมัดข้างหลังต่อนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวขอขยับหน่อยนะ ประมาณนี้ แล้วก็เอามามัดกับขาข้างหลังเลย แน่นๆนิดนึงนะผมนี่ครับผมให้มันเข้ามานิดนึงก็ได้นะแน่นๆนิดนึง มัดหนึ่งทีแล้วก็มัด เข้ามาอีกหนึ่งทีอันนี้คือใครจะมัดแบบไหนก็ได้เนาะให้มันแน่นก็พอแล้วเนาะแบบ ไม่ให้ขามันขยับอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยมัดประมาณนี้แล้วก็เอากลับมามัดอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้แล้วนะครับผม นี่ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะผมอีกขาหนึ่งเนาะท่านผู้ชมอีกขาหนึ่ง ก็แบ่งครึ่งเชือกเหมือนเดิมนะผมนี่แบ่งครึ่งเชือกปึ๊บ เอาตรงข้อพับนะมาตรงกับขาข้างหน้าเลย ประมาณนี้ แล้วเราก็มัดเลยนะผมนี่มัดประมาณนี้เลยนะ ขวาทับซ้ายอ่ะครับผมนี่ครับประมาณนี้ปึ๊บ หนึ่งทีนะผม โอเคแล้วก็เอาไปอีกขาหลังเลยนะผมเราจะทำเป็นไขว้นะท่านผู้ชมเออนี่ขาหน้าฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็จะเอามากับขาหลังอีกฝั่งนึงนะผมก็คือทำเป็นกากบาทเนาะ เออ แล้วก็เอามามัดกับขาข้างหลังเลยนะท่านผู้ชม ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็มัดไปมัดมาเลยนะครับผม นี่ครับผมก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแค่นี้ก็คือขามันจะแบบว่าอ้าได้ไม่เกินเชือกแล้วครับผมนี่ครับจะอ้าออกยังไงมันก็ไม่อ้าแล้วเนาะเรียบร้อยนะผมสำหรับการทำให้ขามันแข็งแรงขึ้น โอ้โหกล้องไม่โฟกัสใช่ไหมเนี่ย อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับเก้าอี้เกมมิ่งคนจนของเราเนาะท่านผู้ชมก็คือคลิปนี้ก็เท่านี้แหละไม่มีอะไรมากนะผมคือ ที่จริงผมก็กะจะไม่ทำคลิปนี้แล้วผมแต่ว่าสอนก็ได้อะเผื่อคนที่แบบไม่มีงบไปซื้ออะไรเหมือนผมนะครับคือผมก็ยังไม่มีงบไปซื้อเนาะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมว่าถ้าใครชอบก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมสำหรับคลิปนี้บายแหละครับแล้วพบกัน see you นั่งสบายจริงนะผู้ชมทีนี้เราก็นั่งเล่นคอมได้ยาวๆแล้วนะไป